สวัสดีครับผม เผื่อใครที่ไม่ทราบนะฮะ ตอนนี้ภาพยนตร์ Harry Potter นะครับ ได้กลับมาฉายในโรงภาพยนตร์นะฮะ ซึ่งจะฉายเพียงแค่1อาทิตย์เท่านั้นนะฮะ อยากให้ใครที่คิดถึง Harry Potter นะครับ หรือว่าโตมากับ Harry Potter เหมือนกับผมเนี่ย แล้วคิดถึงหนังเรื่องนี้เนี่ย บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดในโรงภาพยนตร์ เพราะมันไม่ได้ฉายแค่ในโรงปกติเท่านั้น แต่มันมาฉายใน Imax ด้วยนะฮะ แล้วจะฉายแค่เพียงเนี่ย เพียงนี้แค่วีคเดียวเนี่ย ผมได้กลับไปดูนะฮะ จริงๆแล้วมันฉายมาตั้งแต่ภาค1แล้วนะฮะ แล้วผมก็ได้ไปดูแล้วฟินมาก ภาคที่2เนี่ย นี่คือภาคที่กำลังฉายอยู่นะครับ แล้วก็เป็นภาคที่ ถ้าในความรู้สึกของผมเนี่ย นี่คือภาคที่งดงามและดีที่สุดอีกหนึ่งภาคในบรรดาหนังของ Harry Potter เลยนะฮะ ก็เป็นหนังที่กำกับโดยคริส โคลัมบัส ซึ่งเป็นผู้กำกับเดียวกับภาคแรก แล้วก็เป็นคนที่ สามารถสร้างสรรค์โลกเวทมนต์ออกมาได้อย่างครบถ้วนนะฮะ เหมาะสมอย่างที่บทประพันธ์ มีในหนังสือนะฮะ คือเรียกได้ว่า แทบจะถอดแบบหนังสือมาเลย แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนหนังสือเกินไป มันดูแบบว่าเหมือนกับอ่านหนังสือนิยายเกินไปอะไรเงี้ยทำให้ภาค3เนี่ยมันจะมีความแตกต่างในการนำเสนอมาก แต่ว่าสำหรับผมผมก็รู้สึกว่าโอเคหลายคนอาจจะชอบ แต่ว่าสำหรับผมในตอนแรกๆที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าโหแม่งไม่เคารพต้นฉบับเลยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ตอนหลังก็มาดูก็รับได้นะ แต่ <laughs> กลายเป็นว่าผู้กำกับภาค3เนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้ได้ออสการ์ไปแล้วจาก Gravity ใช่ไหมฮะ แต่ว่าanyway เนี่ยเราจะพูดภาค2นะครับสำหรับภาคนี้ คือนี่คือ ภาพยนตร์ Harry Potter ที่แบบ ทำให้ผมรู้สึกแบบโอ้ มันดีงามมากๆจริงๆในทุกๆองค์ประกอบ แน่นอนว่าผมให้ A บวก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 รัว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 นะ เพราะว่านี่คือการดูครั้งแรกของผมในโรงในรอบ 20 ปีเลยนะทุกคน คือเราอะเชื่อว่าหลายคนที่อายุใกล้ๆกับเราอะก็คงได้ดู Harry Potter ในโรงอย่างน้อยสักภาคถึง2ภาค หรืออย่างน้อยถ้าเป็นแฟนเนี่ยก็คงต้องดูทุกภาคนะฮะ ไม่ว่าจะผ่านแผ่นผ่าน เนี่ยตอนนี้อาจจะเป็นสตรีมมิ่งใช่ไหมแล้วก็ อาจจะเป็นแบบโรงอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่า ต่อให้ Fantastic Beasts สร้างขึ้นมาเนี่ย คุณภาพสำหรับผมยังห่างไกลกับความเป็น Harry Potter ถ้าจะเทียบเนี่ยก็คงนึกถึงแบบ The Lord of the Ring อย่างเงี้ยที่แบบว่า สร้าง The Hobbit มามันก็ยังสู้ The Lord ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ฉะนั้นในความรู้สึกผมก็ รู้สึกเหมือนกันนะครับสำหรับ Harry Potter นะครับด้วยเรื่องที่มีเสน่ห์มากกว่า ด้วยเรื่องที่มันมีตามชั้นปีแล้วที่สำคัญคือเราจะเหมือนกับว่าเราโตไปตามตัวละคร นะฮะตอนนี้แต่ละคนก็แบบ อย่างรอนอย่างเงี้ยก็มีลูกแล้วเฮอร์ไมนี่เอมมาวัตสันก็โอ้โหตอนนี้ไปเล่นหนังนู่นนี่นั่น Harry Potter แดเนียล เรดคลิฟจะมาเป็นวูล์ฟเวอรีนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือแต่ละคนก็มีอนาคตที่แบบว่าไปนั่นไปนี่แล้วแต่การที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในโรงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ย้อนเวลากลับไปครับทุกคนเหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโลกเวทมนต์แม่งมีจริงอ่ะโลกเวทมนต์นี่มันวิเศษจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า คุณอย่าลืมว่าก่อนภาค4เนี่ยวอลเดอมอร์จริงๆยังไม่กลับมาใช่ไหม ความ dark ของมันมันก็จะไม่เยอะมากนะครับแล้วที่สำคัญคือดนตรีประกอบที่เราได้ยินเนี่ยก็จะเป็นดนตรีของจอห์นวิลเลียมนะครับซึ่งเป็นแบบว่าเป็นอัจฉริยะ ของนักทำดนตรีประกอบ composer ในรอบศตวรรษนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้แกก็อายุ ร่วม90กว่าปีแล้วนะฮะก็อยากจะให้แกอยู่นานๆจังพอได้ยินดนตรีตรีมของ Harry Potter นะดนตรีแบบว่าในฉากต่างๆอะไรเงี้ยฮอกวอตส์ในฉากตอกไดแอกอนใน หรือแม้กระทั่งการไปห้องแห่งความลับอะไรเงี้ยคือมันทุกอย่างมันดูมีเสน่ห์ไปหมดเลยฮะผมจะ พูดถึงความประทับใจของผมในรอบนี้แล้วกันซึ่งจริงๆแล้วผมเขียนบทความไว้นะหลายคนอาจจะอ่านแล้วแต่ว่า เมาส์ด้วยกันเป็นปากเงี้ยนะปากต่อปากเงี้ยมันมันกว่านะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ยังชอบนะฮะในความเป็นหนังของ Harry Potter นะฮะที่ มันจะมีภาค1ภาค2ภาค4รวมถึง 7.2 ที่อันนี้อาจจะด้วยตัวเรื่องที่ผม ยอมรับว่ามันดีนะไอเนี้ยผมจะยกให้มันขึ้นหิ้งนำไปก่อนเลยนะฮะก็ แต่ว่าผมไม่ได้ชอบเดวิดเยตขนาดนั้นอันนี้ต้องพูดตรงเดวิดเยตนี่คือผู้กำกับที่ทำแต่ภาค5 6 7.1 7.2 ยัน Fantastic Beasts 3ภาคนี้แกทำหมดเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับเสน่ห์ของการกำกับพอมาดูกับของคริสคอลัมบัสเนี่ยผมบอกเลยว่าคริสคอลัมบัสเป็นผู้กำกับที่มีชั้นเชิงในการเล่าเรื่อง นะแล้วก็ในการนำเสนอถึงต่อให้มันจะทำตามหนังสือแบบแทบจะถอดแบบมาก็ตามแต่ว่าวิธีการเล่าของเขาอ่ะมันจะมีความแบบ coming of age แบบเหมือนเด็กๆที่อยู่ในการผจญภัยต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นหลายรสชาติมันจะมีความแบบมีควิดดิชมี ห้องแห่งความลับที่มันจะมีความแบบสืบสวนสอบสวนด้วยนะ รู้ป่ะคือภาคนี้พอผมมาดูอ่ะมันไม่ได้มีความแบบสดใสอย่างเดียวนะฮะแต่ว่า ในเรื่องเนี่ยมันจะมีความแบบเหมือน พาเราไปเจอปมปริศนาบางอย่างที่ อย่างในภาค2เนี่ยมันก็จะมีแบบทอมลิดเดิลที่เป็นบันทึกใช่ไหมฮะวอลเดอมอร์กลับมาในรูปแบบของคนหนุ่มรูปหล่ออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาจะพยายามมาผ่านไปบันทึกอะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีคนสมรู้ร่วมคิดแบบมัลฟอยลูเซียสมัลฟอยอะไรเงี้ยหรือว่าการที่เราได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งอย่างศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตอะไรเงี้ยนะฮะที่รับบทโดยเคนเนตบรานานะที่เป็นผู้กำกับทรอผู้กำกับเนี่ย Death of the Nile หรือว่าเรื่องเบลฟาสที่ชิงออสการ์ปีนี้ด้วยนะฮะก็เนี่ยเราได้กลับไปเจอตัวละครต่างๆรวมถึงนี่ด้วยด็อบบี้นะฮะโอ้โห เราเห็นชะตากรรมที่น่าเศร้าของด็อบบี้ในภาค 7.1 เนี่ยและการที่เราได้เห็นด็อบบี้คืนจออีกครั้งหนึ่งในโรงภาพยนตร์เนี่ยโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วครับมันรวมถึงยังไม่รวมแบบรถเหาะได้หรือว่าจะเป็นแบบว่า ฉากต้นวิโรจน์จอมโหดนะหรือว่า ฉากอารากอกอย่างเงี้ยนะฮะหลบแมงมุมในอารากอกคือแบบในป่าต้องห้ามอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบ อารากอกที่ออกมาภาค6นี่คือง่อยมากเลยอะแต่ว่าพอมาดูแบบในภาคนี้รู้สึกว่าโอ้โหมันมีทั้งลูกสมุนมีทั้งตัวอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะคือเรารู้สึกว่ามันดีงามมากๆนะฮะแล้วมันคือฉากกลางคืนมันยังไม่มืดอะไอช่วงภาคหลังภาค5มันคุณสังเกตดิหนังแฮร์รี่หลังภาค5เนี่ยเวลามันมืดนี่มันมืดบ้าบอมากเลยนะยิ่งแบบมาดูในจอในบ้านอย่างเงี้ยบางทีมันดูไม่เห็นเลยอะว่ามันบ้าอะไรกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยต่อให้มันเป็นฉากมืดในป่าห้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยเราดูแล้วเรายังแบบยังเห็นชัดแล้วมันยังดูดีอยู่เช่นเคย นะครับ อ๋อใช่ภาคนี้ก็จะมีสัตว์ประหลาดอย่าง เป็นสัตว์โบราณนะฮะบาซิลิสนะฮะหรือว่างูยักษ์นั่นเองนะครับที่จะเป็น ตัว ร้ายตัวฉกาจของภาคนี้นะครับที่จะถูกควบคุมโดยทายาทสลิธีรินนะครับก็เรารู้สึกว่าภาคนี้จะมีการ mention ครั้งแรกของศาสตราจารย์มักกอนนากันที่พูดถึง4ผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์นะครับก็จะมีกอดดิกกริฟฟินดอร์เฮลกาฮัฟเฟิลพัฟ โรเวนาเรเวนคอร์นะฮะแล้วก็ซาลาซาสลิธีรินใช่ไหม ก็จะมีแบบว่าเนี่ย4ผู้ก่อตั้งที่จะมา ให้กำเนิดฮอกวอตส์แต่ว่า สลิธีรินก็เป็นคนเดียวที่ทิ้งไปก่อนเพราะว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกันเพราะว่าสลิธีรินเนี่ยเชื่อในเลือดผู้วิเศษที่เป็นเลือดบริสุทธิ์ก็คือไม่มีมักเกิลมาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้มีคนที่แบบไม่มีเวทมนต์เข้ามาเป็นสายเลือดอะไรเงี้ยนะฮะต้องเป็นคนที่แบบเป็นพ่อมดแม่มด 100% เท่านั้นอะไรเงี้ยอารมณ์แบบเชื่อในคนขาวอะ <laughs> ฉันแบบว่าขวาจัดเลยเชื่อในความเป็นโอ้โหความเป็นเลือดอารยันอะไรเงี้ยแล้วกำจัดชาวยิวอะไรเงี้ยคือมันจะมี feeling อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับซึ่งพอมานั่งมองตรงนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ แล้วเรารู้สึกว่ามันดีงามตรงที่ว่าเราได้เห็นแบบว่าภาคนี้มันจะเป็น journey มากๆเลยของตัวละครที่จะต้องหาปริศนาไปด้วยไม่ได้มาแค่เรียนหรือว่ามาทำภารกิจอะไรอย่างเดียวแต่ว่าเขาจะต้องแบบว่าสามารถที่จะแบบ ไต่ปริศนาที่มันมีความเป็นความตายถึงชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่า น่าสนใจมากทีเดียวแล้วก็ตัวละครอย่างแฮกริดอย่างเงี้ยแฮกริดเนี่ยก็เป็นตัว key ของภาคนี้เหมือนกันที่แบบว่าฉากจบของภาค2เนี่ยเราก็จะรู้ใช่ไหมที่แบบว่า แฮกริดกลับมาหรืออะไรเงี้ยกลับมาในฮอกวอตส์เงี้ยแล้วก็คือประมาณว่าเราไม่สามารถเสียคนนี้ไปได้อะไรเงี้ยแล้วแบบการเชื่อมโยงการอะไรต่างๆเชื่อป่ะผมน้ำตาไหลแบบไหลพรากเลยคือแบบโอ้แม่งดีงามจริงอะนะครับ แล้วเอมม่าวัตสันภาคนี้คือต้องบอกว่าน่ารักมากนะฮะในบรรดาภาค ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีภาค2กับภาค4ที่ผมแบบรู้สึกว่าเอมม่าแบบเฉิดฉายมากๆนะฮะ แล้วก็ ภาคนี้เผื่อใครจำไม่ได้นี่คือภาคสุดท้ายนะที่คุณปู่ริชาร์ดแฮร์ริสนะฮะที่รับบทเป็นอัลบัสดัมเบิลดอร์เนี่ยก็คือดัมเบิลดอร์คนเก่าเนี่ยก็อยู่ถึงภาคนี้เท่านั้นเองนะครับซึ่งเรารู้สึกว่าเราเสียดายนะครับเพราะว่าแกเสียชีวิตก่อนหลังจากที่ถ่ายจบไม่นานนะฮะ คุณปู่ริชาร์ดแฮร์ริสก็ได้ฝากการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆในฐานะของอาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์ที่จะมีความสุขุมนุ่มลึก ซึ่งจะเป็นแบบที่เราต้องการอ่ะนี่คือดัมเบิลดอร์ในอุดมคติของเรา แต่พอภาค3ที่ ได้ไมเคิลแกมบอนมาแสดงเนี่ยเราจะเห็นว่าดัมเบิลดอร์จะมีความหุนหันพลันแพล่นมากขึ้น จะมีความแบบว่าโกรธง่ายเกรี้ยวกราดอะไรเงี้ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างภาค5ภาค6นี่เห็นชัดเจนนะฮะแต่ว่ากับภาค นี้เราจะเห็นดัมเบิลดอร์ที่เป็นเหมือนอาจารย์ใหญ่ที่แฮร์รี่อ่ะแบบสามารถฝากความหวังหรือว่ารู้สึกว่าเหมือนมีที่พึ่งทางจิตใจอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ ดีงามจริงนะฮะที่ได้เห็นการแสดงรวมถึงแบบแว่นตาพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะไรเงี้ยนะฮะคือมันมีกิมมิคซึ่งไอ้ภาคหลังๆนี่มันหายไปนะฮะ มัลฟอยก็ดูน่าหมั่นไส้ดีทั้งตัวพ่อตัวลูกเลยนะฮะแต่ว่าก็จริงๆมัลฟอยเป็นตัวละครที่เราชอบนะเรารู้สึกว่ามันมี character develop เยอะดีน่าสงสารนะตัวเนี้ยน่าสนใจเลยไอฉากที่เขาแบบอยู่ในบ้านซิลิทิลินแล้วไอ้พวกแบบแฮร์รี่แม่งต้องปลอมตัวนะก็ได้แบบใช้น้ำยาสับปะรดนะก็ไป หลอกถามอะไรเงี้ยฉากนั้นน่ารักดีนะฮะมัลฟอยนะฮะ รวมถึงภาคเนี้ยดีใจตรงที่ว่าหนังมันให้ airtime กับมาดามพอมฟรีนะครับที่เป็นอาจารย์ประจำห้องพยาบาลรวมถึงมาดามสเปราต์ที่เป็นอาจารย์ในเรือนกระจกนะฮะที่สอน เนี่ย พวกแบบอะไรอะพวกพืชพันธุ์นานาชนิดอะนะฮะผมจำชื่อวิชาตรงๆไม่ได้เดี๋ยวพูดผิดแล้วบงอีกนะก็ เป็นวิชาที่จะต้องเอาพืช มาศึกษานะครับ ก็จะเป็นแบบว่า รอบนี้เขาก็จะมากับต้นแมนเดรกที่จะเป็นเหมือนเด็กแล้วก็ร้องไห้พอดึงมาจากกระถางอะไรเงี้ยก็ยังคลาสสิกเช่นเคยนะฮะ เรารู้สึกว่าอย่างฉากแบบเปิดตัวห้องแห่งความลับก็ยังดีมากนะฮะหรือว่าฉากย้อนอดีตปี50ปีก่อนของทอมริดเดิลก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะฮะ ก่อนที่ภาค4จะเห็นวอลเดอมอร์ที่รับบทโดยราฟไฟเต็มๆนะครับเพราะว่าภาค3จะเป็นภาคที่ไม่มีวอลเดอมอร์โผล่มาใช่ไหมฮะ แต่ว่าภาค4เนี่ยก็จะเห็นเต็มๆแล้วว่าวอลเดอมอร์ในร่างจริงๆของเขาก็จะเป็นราฟไฟที่จมูกแบบหายแล้วก็แบบว่าไม่มีหูเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้มันก็จะมีแบบ กิมมิคเล็กๆนะฮะที่ผมชอบอย่างจดหมายกำบนาดนะฮะผงฟูไปต่อแดกอนนะฮะนิมบัส2001หรือว่าบันไดเคลื่อนที่เองก็ตามอะไรเงี้ยภาคนี้ก็ยังดูแล้วแบบมีเสน่ห์รวมถึงฉากควิดดิชที่แบบว่าแฮร์รี่แขนหักด้วยอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่จับลูกสนิทสีทองนะระหว่างนั้นเนี่ยพอหลังจากฉากนั้นผมก็เดินเข้าไปห้องน้ำใช่ไหมแต่ว่ากลัวแบบพลาดฉากเด็ดๆอะไรก็เลยรีบวิ่งไประหว่างนั้นผมก็แบบตกบันไดแล้วก็สะดุ้งแบบเขาเรียกว่าไง <laughs> หน้าเกือบคว่ำครับแล้วก็แบบไอ้ขานี่ก็แบบว่า สะดุดขั้นบันไดแล้วก็แบบด้วยความลงมันมืดๆอย่างแล้วเรารีบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพลิกครอบกรอบเลย เหมือนกับแฮร์รี่เลยนะฮะอินกับหนังมากไปหน่อยนะฮะ จบกันที่โรงพยาบาล <laughs> ดูแฮร์รี่จบที่โรงพยาบาลโอ้ my god ไม่อยากเชื่อเลยนะฮะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมที่จะมาดูก็ต้องบอกว่าคุ้มนะฮะแต่ว่าเป็นแฮร์รี่ที่ลงทุนนิดนึงเพราะว่าพอดูเสร็จปั๊บนี่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลย โอ้ยแต่ว่าถามว่าอยากดูอีกไหมอยากไปดูอีกนะฮะรู้สึกว่านี่คือหนังภาคที่ชอบมากนะฮะแล้วก็มันพูดถึงการที่ว่าสุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างที่เป็นความทรงจำเนี่ยมันจะยังอยู่ข้างในตัวเราเสมอนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าหนังมันพูดเรื่องนี้ได้ดีผ่านทั้งจะบันทึกของทอมริดเดิลหรือว่าจะบันทึกไออะไรต่างๆนะที่เราเห็นอะผ่านตัวหนังเองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผ่านสมุดภาพที่เปิดมาตั้งแต่ฉากแรกๆเลยที่เห็นพ่อแม่ของ Harry Potter นะครับหรือว่าตัวเรื่องที่เราเห็นแบบความกริฟฟินดอร์ของแฮร์รี่อะไรเงี้ยฮะที่เหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะดึงดาบออกมาได้เห็นนกฟีนิกซ์ด้วยนะฮะที่แบบว่านกฟีนิกซ์เอาหมวกคัดสรรมาช่วยซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรได้นะแต่ตอนหลังก็สามารถดึงดาบที่จะเป็นทายาทของกอติกกริฟฟินดอร์เท่านั้นที่สามารถดึงออกมาได้นะครับเป็นกริฟฟินดอร์ตัวจริงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สนุกทุกฉากจริงๆตั้งแต่ฉากเริ่มยันฉากจบ ผมยังอินกับ Harry Potter เช่นเคยนะครับเพราะว่าเป็นแฟนหนังสือบางคนบอกว่ามีคนมาเม้นบอกว่าเฮ้ยแฟนหนังสือเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกว่าเวลาไปดูหนังภาคไหนๆก็ตามเนี่ยมันผิดหวังแต่ผมต้องบอกว่าผมแยกส่วนประสาทได้ว่ะคือเรารู้สึกว่า เรา แยกไปเลยว่าถ้าดูหนังก็คือดูหนังเพราะว่ายังไงก็ตามหนังมันไม่สามารถทำได้ทุกองค์ประกอบแบบที่หนังสือทำได้แต่หนังมันสามารถที่จะพาเราไปได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญมากนะฮะ สิ่งที่ผมจะชื่นชมมากที่สุดคือหนังภาค4เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถ adapt ความเป็นหนังสือที่มันใหญ่โตแล้วมีเรื่องราวมากมายเนี่ยสามารถ adapt เป็นหนังที่โคตรสนุกและดีงามมากถ้าภาค4เข้าเมื่อไหร่นะผมคงได้ดูหลายรอบแน่นอนเพราะเป็นภาคที่ผมชอบที่สุดอีกหนึ่งภาคแล้วเป็นภาคที่ตอนดูในโรงผมก็แบบรู้สึกแบบอะไรอะ spectacular ไปกับมันมากๆเลยนะฮะแบบ spectacle มากๆดีงามมากจริงนะครับแต่ว่าสำหรับภาค2ก็เช่นกันผมก็รู้สึกว่ามีฉากที่ประทับใจจนน้ำตาไหลอย่างฉากท้ายเรื่องอะไรเงี้ยคือก็ยังเป็นฉากที่ประทับใจเช่นเคยนะฮะแล้วก็ยังยอมรับว่านี่ก็เป็นหนึ่งในหนัง Harry Potter ตอนที่ชอบที่สุดอีกหนึ่งภาคนะครับ ก็ เชียร์ให้ทุกคนไปดูกันนะครับถ้ามีเวลานะเพราะว่า มันอยู่ไม่นานเพราะว่าที่เขามาฉายเนี่ยคือเขาถ้าที่เข้าใจไม่ผิดเนี่ยจะมาทุกภาคเลยนะฮะภาคละอาทิตย์หนึ่งนะก็จะมาเพราะว่าเขาจะมาเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนกับมา ฉายเพื่อต้อนรับนะฮะการกลับมาของ จักรวาล Harry Potter แต่ว่าจะไม่มี Harry Potter นะฮะก็คือจะเป็นสัตว์วิเศษใช่ไหมสัตว์มหัศจรรย์แล้วก็ถิ่นที่อยู่ ซึ่งตัวโลโก้เหลือนจึงหนึ่งนะฮะตอนนี้กลายเป็นว่าชื่อตอนใหญ่กว่าชื่อว่าความลับของดัมเบิลดอร์เราก็จะได้เห็นความลับของดัมเบิลดอร์ในสมัยตอนหนุ่มของเขาตอนที่เขาได้ ผูกมิตรแล้วก็เป็นศัตรูกับกรินเดลวัลด์ที่เป็นศัตรู ที่ร้ายที่สุดในโลกพ่อมดแม่มด ในยุคสมัยนั้นนะฮะก่อนที่วอลเดอมอร์จะมาใช่ไหมฮะก็ ต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหนังสือออกมาให้อ่านก่อนนะฮะ ก็หวังว่าจะออกมาโอเคนะครับ แต่ว่ากินเดลวัลด์ก็เปลี่ยนนักแสดงหลายรอบก็ไม่รู้ว่าคนจะเริ่มเบื่อหรือเปล่านะ แต่นั่นแหละผมแอบเซ็งกันกับของเดวิดเยตอ่ะมันดูไม่ค่อยมีอะไรใหม่เท่าไหร่อ่ะนะฮะ แต่ว่าเวลาเราได้ดูหนังเก่าๆเนี่ยของเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับไมค์ดีวิลหรือว่าผู้กำกับคริสโคลัมบัสเนี่ยเรายังชอบเช่นเคย เรายังรู้สึกว่า เนี่ยแหละเป็นผู้กำกับที่ เข้าใจในภาพยนตร์แล้วก็เหมือนว่าภาพยนตร์จักรวาล Harry Potter นะแล้วก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ส่วนอัลฟอนโซ คัวรอนเนี่ยก็ ผมว่าเขาก็เล่าออกมาได้น่าสนใจนั่นแหละนะครับ คือเขาเก่งนะ เป็นคนที่เก่งมาก แต่ว่าจักรวาล Harry Potter เขาก็มีการตีความของเขา ฉะนั้นมันก็จะมี character มากๆในฝั่งของเขานะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจแฟนหนังสือเท่าไหร่ แต่ว่า ตัวหนังถามว่ามันก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีไหมก็ยังดีงามอยู่เช่นเคย เพราะว่าฉากที่ Sirius Black นั่งขี่บัคบีอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ดีนะฮะหรือฉากย้อนเวลาหรืออะไรต่างๆนะก็ยังน่าสนใจนะฮะก็ อ่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงภาค3มาแล้วเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำนะฮะแล้วจะมาเมาท์มอยอีกทีหนึ่งนะครับAnyway นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Harry Potter กับห้องแห่งความลับหรือว่า Harry Potter and the Chamber of the Secret นะฮะ ก็เป็นหนังที่ อยู่ในใจพวกเราในเด็กยุค 90 นะครับ เด็กยุคใหม่จะไม่รู้จัก Harry Potter จะไม่ทันแล้วนะฮะ ฉะนั้นการกลับมาฉายโรงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมไม่รู้ว่าจะมีคนมากน้อยแค่ไหน แต่ว่า ภาคแรกที่มาฉายเนี่ย ในสัปดาห์แรกที่มาฉายนี่ก็คือขึ้นอันดับ1 Box Office เลยนะฮะ คือเรียกได้ว่าเป็นหนังเก่าแต่ว่ากลับมาหนังใหม่ที่ฉายทั้งอาทิตย์อ่ะไม่สามารถสู้ Harry Potter ได้อ่ะ คือคนยอมที่จะกลับมาดูหนังเก่าอย่าง Harry Potter มากกว่านะ เพราะว่าแฟนๆมันเยอะ คนที่คิดถึงหนังเรื่องนี้มันเยอะนะฮะ ยิ่งถ้า The Lord มานะ The Lord of the Ring มาฉายนะ โห ยิ่งต้องดูเลยนะฮะ คือ รอคอยมากๆครับ ก็ขอบคุณทางค่ายด้วยนะครับที่Warner Brother Thailand ที่เอามาฉายนะครับ เพราะว่า เรา พร้อมที่จะดูเสมอนะครับ ถ้า Harry Potter กลับมานะครับ เพราะว่ามันก็เป็นหนังที่มีความหมายพวกเราหลายๆคนนะครับ รวมถึงผมด้วยเช่นกัน อ่ะ เพื่อนๆไปดูรอบใหม่ หรือเปล่าถ้าดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาเมาท์มอยเล่าสู่กันฟังได้นะครับ หรือว่าใครที่เพิ่งได้ดูเร็วๆนี้ยังรู้สึกรักเรื่องนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือชอบภาคไหนมากที่สุดก็มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเค ใครที่ชอบรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube หรือว่า Big Napat ใน TikTok นะฮะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์มาพูดคุยเล่าสู่กันฟัง รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ กับคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ